สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไป ดูนะบรรยากาศ วันนี้จะพาไปซุปเปอร์ที่ใกล้ที่สุดนะคะ ซุปเปอร์ที่ใกล้ที่สุดบ้านเรานะว่ามันไกลแค่ไหนแล้วก็ ข้างทางนี้จะประมาณเท่าไหร่นะโอเควันนี้ไปกับลุงแต่ว่า
うん。
แต่ว่าเราจะเป็นคนขับรถจะให้ เดี๋ยวแต่ว่าจะหันกล้องไปทางนี้นะโอเค
はい、じゃあ行きましょう。
ตาโต นี่นะ 待ってね。暑いね。今日は何度？にじゅうはちどだ。วันนี้ก็ยี่สิบแปดองศาแต่ว่าร้อน
お、いいがな。
มากนะ
カラス。
ร้อนมากเลยรีบสตาร์ทออกจากบ้านแล้วนะเพื่อนๆโอเค นั่นจีมาตอนนี้สิบสิบ สิบสี่นาฬิกา เจ็ดนาที บรรยากาศก็ ちょっと待ってบรรยากาศอากาศร้อนอากาศบรรยากาศ มีแดดค่ะ นี่เป็นทางออก exit จะไหน ทางออกนะคะ สิ้นสุดทางออกเลี้ยวซ้าย ตอนนี้ก็เป็นแยกก็จอดดูรถก่อนเนาะ เสร็จแล้วมองซ้ายมองขวาใน ไม่มีไปเลย เจ็ดนาที บางวันเราก็จะไปซื้อของช้อปปิ้งด้วยกันแบบนี้แหละแต่ก็ไม่ได้ซื้อมากหรอกซื้อของที่แบบ ขาดอย่างเราไม่ได้กิน เราไม่มีอ่าอะไรนะ Coffee Mate แบบนี้เนาะเขาเรียก Coffee Mill นะญี่ปุ่น นี่ด้านซ้ายมือเป็นทุ่งนา ที่เราปลูกปลูกผักน้ำเพื่อนเห็นไหมนี่ค่ะ ที่เห็นสีส้มๆตะข่ายเนาะ
また草だらけになったわ。
อืม 疲れるから無理ริบุริ มีคนปั่นจักรยานด้วยเห็นไหม ก็จะมีหมู่บ้านสลับทุ่งนาแบบนี้แหละ หมู่บ้านก็จะมีแบบบ้าน บ้านก็จะติดติดถนนนะนะ แต่ว่าห่างออกไปก็จะเป็นทุ่งนาเหมือนกันแหละ เนาะ นี่นะคะ ก็ห้าสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะ ได้ ตอนนี้ขับอยู่ที่ประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ลุงเงียบเลย <laughs> กาเรหรือกาเรตะ
うん。
ลุงตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว วันนี้วันอาทิตย์บ่ายๆนะคะ ตื่นแต่แต่เช้าไป ดูแลสวนผักแก ส่วนเราเหรอ ตื่นสิบโมงจ้ะ ใจอะไรหรอกเมื่อคืนนอนดึก นอนดึก ปกติจะนอนประมาณก่อนเที่ยงคืนตื่น ก่อนแปดโมง อันนี้ตื่นสิบโมง โอ้โห ยังกับคนไปทำงานแบบ ทำงานหนักเปล่า อยู่บ้านค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นหมู่บ้าน นี่นะคะ แต่ข้างๆ โอ้ชโตะ กล้องชโตะนะ กล้องหันไปทางโน้นไม่เห็น ชุมชนหน่อย ไปหาซื้อไอ ติมนะคะ ร้อนอากาศร้อน ไอติมเตรียมไว้กิน ด้วย นี่บรรยากาศ Drive my car นี่อันนี้ข้างซ้ายมือก็จะเป็นชาวนานะคะ คุณตา กำลัง ฉีดอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นค่าหญ้าฆ่าแมลงนะคะ ถนนก็ค่อนข้างจะ แคบนะคะเพื่อน วิ่งได้แค่ สองเลนแค่นี้แหละ เลนเล็กๆ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นทางรถไฟใช่ไหมโอ้ยเจียวไม่ใช่ต้องไปเลยเซเว่นไปอีก ตรงนี้ยังไม่ใช่ รถไฟมาไม่ถึงค่ะรถไฟอยู่ ถึงสิ้นสุดแค่ตรงอำเภอนะตรงนี้มันมาไม่ถึงนะ เพราะฉะนั้นเอกงเอกิอะไรไม่มีหรอกแถวเนี้ยนะ เอกิหมายถึงสถานีรถนะคะไม่มีจ้ะต้องรถบัสอย่างเดียวจ้ะ ก็ไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะรอรถบัสก็รอตามเวลาแต่ก็มาตรงเวลาอยู่ มาติกุดาไซ
Drive My Car。
Drive my car ก็จะ
うんうん。
ขับรถไปเองถ้าสมมติว่าเราจะไปไหนสักที่ใช่ไหม
うん。
例えば駅からどこに行きたい から
Drive My Car。
あの駐車場ないでしょก็จะไม่มี
パーキング。
ไม่มีที่จอดรถนะคะสมมติว่าเรา จะไปที่ไหนสักแห่งแล้วก็ไปจอดที่ เอกสถานีอะไรเงี้ยมันไม่มีที่จอดรถ ถ้ามันมีก็ดี อ่า ไม่มีที่จอดรถกับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขึ้นรถบัสไป แต่นานๆไปทีโอเคแต่ถ้าไปทำงานหรือไปอะไรสักอย่างนี่คงจะยากนะ คงต้องมีรถอะ มีรถก็จะช่วงหน้าหนาวก็จะหิมะเยอะพายุเยอะก็จะขับลำบาก ถ้าคนไม่ชินทางหรือคนขับไม่เก่งนี่ อย่างลุงขนาดว่าชินทางนะ คน niigatta อะไรอย่างเงี้ยยัง กลับบ้านครึ่งชั่วโมงยัง แม่ยังเป็นห่วงเลย ตอนย้ายไปอยู่บ้าน จะย้ายกลับบ้านนอกใหม่ๆแม่ยังบ่นเลยว่าเออ ไปมาอะไรเงี้ยอันตราย เพราะคนส่วนใหญ่เขาก็ย้ายไปอยู่ในเมืองอะไปเช่าอพาร์ต อพาร์ตเมนต์อยู่อะไรเงี้ยสมมติมันมีงานอะนะ ใกล้ๆคงไม่ค่อยมีใครขับรถไปมา ก็มีอยู่ถ้ามีครอบครัวใช่ไหม แต่คนพื้นที่อะเนาะ เออ มาเยอะไม่ใช่มีแบบ ติดรถนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยมาก็ไปทำงานหิมะจึงเดียว อะไรอย่างเงี้ย สู้ชีวิตมาก อะไรอย่างเงี้ย หิมะจึงเดียว
うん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 。
ก็ไม่อยากสู้ชีวิตเท่าไหร่เหมือนกัน เป็นคนไม่สู้ชีวิตนะจ๊ะ นี่มาแต่ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนหน่อยนึง แต่ข้างหลังมันก็จะเป็นทุ่งนาเป็นอะไรเป็นทุ่งเป็น ทางปกติ ตรงนี้จะเป็นแบบ มีหมู่บ้านนิดนึง เหมือนบ้านเราเนาะ ゆっくりね เพื่อนว่าไง อันนี้ยังไม่มีเซเว่นนะ เซเว่นก็จะอยู่ตรงอยู่ตรงที่เดียวกันนั่นแหละ มีไหมเซเว่นเนี่ย ไม่มีเลย ก็จะมีซูเปอร์อยู่ตรง เอ๊ะ ซูเปอร์อะเนาะ ซูเปอร์ ซูเปอร์ของคนธรรมดา ที่ไม่ใช่เป็นแบรนด์อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็ เป็นแฟรนไชส์อะไรเงี้ย ก็มีอยู่หนึ่งที่ แต่ว่าของมันจะแบบ ไม่สด ไม่สดเลยอ่ะ ก็ไม่ค่อยอยากจะ เข้าเท่าไหร่นะคะ นี่ใกล้ถึงแล้วค่ะเพื่อน ตรงนี้ก็จะมีไปรษณีย์ แต่ว่าไปรษณีย์เยอะนะ ไปรษณีย์ มีผ่านมา สามที่นะ สองที่ นี่ ถนนสายสองแปดเก้านี่นะ เราอยู่ถนนสายนี้นะ เพื่อนเดินสองแปดเก้าโดโกการะ
何が？
มีあのนี่นี่
ん
นี่ฮาจิคิวบัง
にひゃく。
โน โดโรにひゃくはちじゅうきゅうばんの道路ね、このね、
うん。
どこからどこまでわからない。
うん。
ยาวอยู่เหมือนกันนะ เส้นเนี้ยขึ้นไปชิบะตะ
違う。
เอ้ย niigatta 行きます。行きます。
เลี้ยวตรงนี้เธอเนี่ยตรงเนี้ย นี่เลย นี่เดี๋ยวเราเรือ นี่เป็น โฮมเซ็นเตอร์ร้านขายเกษตร ที่ชื่อ มุซาชิแล้วก็ฝั่งซ้ายมือซุปเปอร์ก็คือ ลีอองโดนะคะนี่ไปตรงนี้เลย
リオンドールは何語ですか？
ลีออนโดว่าฟรังโก
フランス語ですね。
ฟรังสโก แปลว่าอะไร
あ、リオンってのはライアンでしょ。
ลีออน อ๋อไลออนกะ
ドールは知らない。
โอเคเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปแล้วเพื่อนไม่น่ะ
か、リオンは、
ถ่ายไม่ได้มันเป็นซุปเปอร์ไม่เล็กแต่ว่าไม่
うん、city ですね。
ไม่ถ่ายแล้วเพื่อนถ่ายไม่ได้ โอเค
ダンディライアン。ダンディ。
นี่ก็จะเป็นโฮมเซ็นเตอร์แห่งเดียวที่ใกล้ที่สุดที่ ที่เรามาซื้อปุ๋ยซื้ออะไรนี่แหละ ซื้อปุ๋ยซื้อพวก ต้นกล้าพวกเม็ดผักพวกอะไรเงี้ยอุปกรณ์การเกษตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้อีโด อัตโนมัตินะคะ สองตู้ห้องน้ำตรงนั้นก็ทุ่งนา นี่ลีอันโดซุปเปอร์เล็กๆเล็กเล็กมาก เมื่อก่อนเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งแต่เจ๊งไปละเปลี่ยนเป็น บริษัทนี้ นี่เนาะของก็ไม่ได้มีมากหรอก เราจะถ่ายได้หรือเปล่า ก็ถ่ายตัวเองนี่แหละ กินอะไรแตงโมกินแตงโม เออถ่ายตัวเองถ่ายตัวเอง ปลาไหลนะ ช่วงหน้าร้อนเขาก็จะกินปลาไหลกันเนาะ เออลุงลุงลุง ก็เล็กๆแค่นี้เพื่อนแล้วก็นู่นแหละ เล็กๆเล็กลักเล็กมาก
あとミルクか。
มิลค์นี่ ไปไปใต้ไหน จะมีพวกซูชิแบบนี้ ที่เล็กๆแค่นี้เองเห็นไหมซุปเปอร์เล็กๆไอศกรีมเหรอ ไม่ต้องกินไอศกรีม ไอศกรีม ไอศกรีม มีแค่นี้จริงๆก็ แกถ่ายให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่ามาถ่ายมัน ตามมารยาทแล้วห้ามเขาไม่ให้ถ่ายนะ นี่ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ซื้อเยอะเพราะว่าบอกแล้วไงบอกแล้วว่า ว่าแกจะซื้อจากซูเปอร์แกมานะเป็นการอุดหนุนซูเปอร์ของแกนะ ก็จะมาซื้อนิดหน่อยซื้อไอศครีมไว้กิน ก็จะมีน้ำแข็งไว้
はい。ドア開けて。
ให้ โอ้
ロックしてある。
นี่ก็จะมีพวก
はい、行こう。はい、帰ろう。
กิจกรรม นี่อันนี้เป็นไอศครีมแล้วก็จะมีน้ำแข็ง เอาให้ฟรีด้วยเพราะว่ามันไกลเนาะโอเคเพื่อนกลับแล้วนี่ เดี๋ยวนี้เราก็จะเป็นพวกคนขับรถและลุงไม่ขับ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย